ก็บเงิน 10 บาท วันเว้นวัน 1 ปีจะมีเงินเก็บกี่บาท สวัสดีค่ะ มาพบกับ WaanJingJing มีจริงสอนจริงนะคะ ช่องนี้เป็นช่องในการเก็บเงินน้องๆคนไหนชอบเก็บเงินก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยค่ะ วันนี้พี่หวานจะมา วางแผนให้น้องๆนะคะ ในการเก็บเงินสำหรับใครที่อยากจะเก็บเงินวันละ 10 บาท วันเว้นวัน 1 ปีจะได้เงินเก็บเท่าไหร่ แต่พี่หวานก็ขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นการคำนวณคร่าวๆไม่ได้ตรงเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะคะ เป็นการวางแผนคาดคะเนเท่านั้นนะคะ ซึ่งขอแบ่งเป็น 2 กรณีก็คือ รวมวันเสาร์อาทิตย์และไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ถ้ารวมวันเสาร์อาทิตย์นะคะ 1 เดือนเนี่ย30 วันใช่ไหมคะ ถ้าเกิดวันเว้นวันก็คือต้องหาร 2 จะตกเดือนละ 15 วันค่ะ ก็กดเครื่องคิดเลขมาเลยนะคะ 15 แล้วก็คูณด้วยจำนวนเดือนใน 1 ปีนะคะ คือ 12 เดือนนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราเก็บเงินวันเว้นวันใน 1 ปีเนี่ยจะมีจำนวนวันทั้งหมด 180 วันนะคะ ถ้าเกิดเราเก็บ 10 บาทนะคะ วันเว้นวันแบบรวมวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ใน 1 ปีเนี่ยเราจะมีเงินเก็บทั้งหมด 1,800 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดเก็บแบบไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์นะคะ 1 เดือนเนี่ยจะมีทั้งหมด 20 วันเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดเก็บวันเว้นวันก็คือต้องหาร 2 นะคะ ก็จะตกเดือนละ 10 วันค่ะถ้าได้ 1 ปีเนี่ยน้องๆจะต้องเก็บเงิน 120 วันค่ะ ดังนั้นถ้าน้องๆจะเก็บเงิน 10 บาทนะคะ แบบวันเว้นวัน ไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์ 1 ปีน้องๆจะมีเงินเก็บทั้งหมด 1,200 บาทค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังเก็บเงินวันเว้นวันอยู่ลองไปคำนวณดูกันได้ค่ะ วันนี้พี่หวานก็ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย